มันก็จะโล่งไปถามว่าวิธีเนี้ยควรทำไหมถ้าถามผมอะไม่ค่อยแนะนำนอกจากจะรำคาญตา เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราไม่รู้ว่ากิ่งเนี้ยมันจะติดดอกหรือเปล่าอ่ะแล้วผมจะมาบอกทำไม ก็หนึ่งเลยก็คือ อันนี้เป็นการทำครั้งแรกก็สังเกตด้านล่างครับ คือเราจะให้มันโล่งๆแบบนี้อ่ะมองในมุมคนทำเกษตร สี่จุดศูนย์ เราต้องคิดแล้วก็ปรับทัศนคติแล้วก็วางแผนในการทำงานคิดให้ไกลเข้าไว้ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับไก่บ้านสวนวาสนาดีนะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่บ้านสวนวาสนาดีกันอีกแล้ว จะมาทำอะไรก็นี่เลยข้างหลัง เป็นต้นทับทิมนะครับ แล้วก็ยังไม่เคยทำการตัดแต่งกิ่งเลย เพราะว่าความรู้ในด้านสวนของเราเนี่ยคือยังน้อยนะครับ แล้วก็ประกอบกับ คุณแม่เขาไม่ค่อยมีเวลาด้วยแหละนะณตอนเนี้ย เวลายุ่งมากมันหน้างานไงหน้าข้าวโพดไปแล้วหน้าถั่วหน้าข้าวนี่งานยุ่งนะ เพราะว่าเราทำสวนตรงนี้คือเป็นเป็นเสริม ยังไม่ได้ลงเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะคือเราค่อยๆทำก็เดี๋ยวคลิปนี้จะมาพามาตกแต่งกิ่ง ทับทิมนะฮะตัวนี้เป็นพันธุ์ต่างประเทศเหมือนกัน แต่ว่าผมยังไม่แน่ใจว่ามันเป็นพันธุ์อะไรว่าเป็นพันธุ์สเปนหรือว่าเป็นพันธุ์อินเดียนะฮะ แต่ว่าไส้เนี่ยสีเนี่ยแดงแป๊ดเลยแดงเป็นทับทิมจริงๆนะเดี๋ยวจะมาลองตัดแต่งกิ่งกัน ว่าเป็นยังไง ตอนนี้คือ กิ่งมันสภาพเป็นแบบนี้ครับ อ่าแบบนึงนะ เดี๋ยวให้ดู นี่คือสภาพกิ่งนะตอนนี้ ไม่ใช่สภาพกิ่งสิจะบอกว่าคือสภาพต้น เดี๋ยวให้ดูรอบๆนี่ คือมันอย่างเงี้ยแล้วก็ ต้นกอถ้าสังเกตนี่ครับ ต้นกอมันจะเป็นแบบนี้ คือเยอะแยะมากนะ ความรู้ก็ผมไปดูมาจากหลายๆคลิป แล้วก็ ส่วนใหญ่จะไปดูคลิปต่างประเทศครับ นะฮะคลิปต่างประเทศก็คือเดี๋ยวมา ดูองค์ประกอบกันว่า มันจะเป็นอย่างไรนะสำหรับคลิป ตกแต่งกิ่งทับทิมนะครับ เพราะว่าผมว่าจะปลูกทับทิมเพิ่ม ผมจะหามาปลูกเพิ่มอีกตัวหนึ่งตัวนี้เอามาลงได้น่าจะปีกว่าสองปีแล้วก็น่าจะสองปีอะ ถึงหรือยังไม่รู้นะแต่ว่า จะทำทับทิมอีกตัวหนึ่งผมว่ามันน่าจะโอเคนะเพราะว่าเปลือกมันหนาแล้วก็การขนส่งมันผมว่ามันโอเคอะสำหรับส่วนหนึ่งสำหรับการขายออนไลน์นะครับ ก็ดูกันอันนี้คือสภาพเป็นแบบนี้ ก็ถ้าสังเกตโคนมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ เราก็จะมาตัดแต่งกิ่งข้างล่างเนี่ยให้มันโล่งเลยครับ ผมจะบอกว่า ผมไม่ใช่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่เคยทำทับทิมนะฮะแล้วก็ จะบอกว่ามโนเองก็ได้นะยังไม่ไม่ไม่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะยังไม่ได้ผสมยังไม่ได้ประสบความสำเร็จเรื่องทับทิม แต่ผมอิงจาก คลิปต่างประเทศนะครับก็คือเราจะต้องการแต่งกิ่งข้างล่างเนี่ยให้มันโล่งแบบนี้ แล้วก็เราจะปล่อยกิ่งไว้ประมาณสี่กิ่ง นะครับสี่กิ่งก็คือให้มันอยู่สี่ทิศเหนือเหนือกลาง ออกออกตก สี่กิ่งหลักๆผมก็จะดูกิ่งหลักส่วนกิ่งเกินเนี่ยผมจะออกให้หมด นะฮะเพื่อให้ เขาเรียกว่าดินเนี่ยให้แดดไม่ใช่ให้ดินให้แดดมันส่องเข้ามาถึงพื้นได้ แล้วก็ไม่ให้กิ่งมัน เยอะเกิน อย่างเงี้ยผมก็จะตัดออกเลย นะผมจะดูกิ่งหลักเนี่ยผมจะเอากิ่งนี้ไว้ ผมก็จะเอาสองกิ่งนี้ออก นะฮะเอาสองกิ่งนี้ออกแล้วเอากิ่งใหญ่นี้ไว้ อันนี้เอาออกเลยเนี่ย นี่จะก็จะเอาออก นะครับ กิ่งกระโดงหลัก มีดมันไม่คมมีดมันเก่าแล้ว ฉะนั้นการทำเนี่ยต้องบอกก่อนว่าใครจะทำตามหรือจะลองดูก็แล้วแต่นะครับว่าสูตรใครสูตรมัน จากที่ผมประมวลผลมาแล้วนี่คือผมจะต้องการทำแบบนี้นะครับ นี่คือจุดหนึ่งนะครับประเด็นที่หนึ่ง แล้วเราก็ลากมันออกไป ก็ตัดออกไปแล้วนะครับแล้วก็พยายามตัดกิ่งให้โล่งพวกแขนงเล็กๆพวกนี้ครับ แล้วผมจะไว้สี่กิ่งใช่ไหมฮะ แต่ผมดูว่ามันตอนนี้มันโล่ง เดี๋ยวก็เดี๋ยวตัดไว้แค่นี้ก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหก จริงๆกิ่งนี้ต้องเอาออกเนี่ย แต่ผมเห็นมันเป็นกระโดงคือมันแทงเข้าไปกล้องแพนดูด้านบนนะครับเห็นไหมฮะถ้าไม่เห็นถอยขึ้นไป ถอยดูภาพรวมไกลๆเลยครับกล้อง มันเป็นกิ่งกระโดงนะผมสั่นให้ดูนะกิ่งเนี้ยเนี่ย คือมันออกตรงเดี๋ยวผมจะตัดปลายมันทิ้งแล้วก็ ด้านล่างเนี่ยคือ มันก็โล่งแล้วพอสมควร อันนี้เป็นการทำครั้งแรกก็ สังเกตด้านล่างครับคือเราจะให้มันโล่งๆแบบนี้ นะฮะ จะเป็นประมาณนี้แต่ผมเห็นต่างประเทศเขาจะไว้แค่สามกิ่ง นะ แต่ว่าผมมองว่าบ้านเราอะถ้าสี่กิ่งสี่ทิศก็น่าจะโอเคนะ อันนี้คือเราเราเริ่มใหม่เลยนะครับแล้วเราก็มาตัดแต่งกิ่งข้างล่าง คือเท่าที่ดูเนี่ยทับทิมเนี่ยเขาจะ ออกลูกนะครับ ออกลูกที่ปลายกิ่งแบบนี้ จากการหาข้อมูลของผมในแต่ละสวนนะก็คือ กิ่งตัวเนี้ยนะครับเราจะไว้ เห็นไหม กล้องเห็นไหมครับ ภาพมุมกว้างก็ได้ครับผม เนี่ยกิ่งตัวนี้นะฮะ ไว้ประมาณเมตรหนึ่ง นะความยาวประมาณเมตรหนึ่งไว้ต่อหนึ่งลูก นะครับข้อมูลแล้วก็ พยายามแต่งกิ่ง เล็กกิ่งน้อยออกเพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องสูญเสียอาหาร ให้มันเว้นเป็นประมาณนี้ครับ จริงๆเรามาแต่งตอนที่เขาติดดอกนะครับ ติดดอกแล้วก็ออกลูกก็จะง่ายเพราะว่าเราจะรู้ว่ากิ่งไหนเนี่ยมันติดดอกแล้วนะครับสมมติกิ่งนี้ กิ่งแบบนี้ ถ้าอย่างนี้อย่างเงี้ยเราแต่งก่อนได้เนี่ยเล็กๆเนี่ย เราไว้กิ่งหลัก เพราะกิ่งเขาเยอะเขาจะสูญเสียอาหารเยอะทับทิมอ่ะ กิ่งนี้ก็พยายามไม่ต้องไว้ครับข้างล่างอ่ะตัดออกไปเลยพวกข้างล่าง อย่างเงี้ยมันติดกันใช่ไหมฮะเราก็เว้นช่วง ไว้ประมาณนี้หนึ่งสอง แต่เราดูกิ่งด้วยนะอันนี้เอาผมไว้นี่นี่ก็นี่ แล้วก็แบบนี้ นี่จะเป็นลักษณะนี้ แล้วก็จะเห็น เอาแบบชิวๆนะ อย่างเงี้ยมันก็จะโล่งไปถามว่าวิธีเนี้ย ควรทำไหมถ้าถามผมอ่ะ อ่าไม่ค่อยแนะนำนอกจากจะรำคาญตาเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราไม่รู้ว่ากิ่งเนี้ย มันจะติดดอกหรือเปล่านะ อ่ะแล้วผมจะมาบอกทำไมก็หนึ่งเลยก็คือ กิ่งอ่ะมันเยอะมันอยู่ที่ว่าเราดูอ่ะเราไว้กิ่งอันนี้คือเป็นการบังคับให้มันออกกิ่งนี้เพราะว่ากิ่งเนี้ยที่มันที่มันเราเราตัดออกไปเนี่ย ยังไงซะถ้ามันมันไม่ออกแน่นอนมันก็จะส่งพลังงานนะครับมาที่กิ่งหลัก กิ่งเนี้ยจะเป็นตัวกิ่งที่แตกแขนงมาจากกิ่งนี้ นะครับกิ่งหลักตรงนี้ ซึ่งจริงๆอ่ะอย่างมองนะฮะ ตรงเนี้ยหนึ่งกิ่งตรงเนี้ยสองกิ่งอย่างกิ่งเนี้ยตัดออกไปเลย นี่นะแล้วก็ไว้ข้างแบบนี้ก็ได้แล้วก็อีกกิ่งหนึ่ง กล้องอยู่ตรงนั้น อีกกิ่งหนึ่งก็ไว้ตรงนี้อย่างกิ่งนี้ก็ออก อันนี้คือเราตัดคร่าวๆก่อนประมาณนี้ต่อกิ่งนะแต่อย่างที่บอกครับเพื่อความชัวร์เพื่อความชัวร์คือเราปล่อยเขาก่อนก็ได้เราตัดแค่ กิ่งแขนงซึ่ง ซึ่งแบบเนี้ยมันไม่ต้องเยอะ เนี่ย ตัดอันนี้ อันนี้ อันนี้ อ๋อไม่ค่อยคมแล้วเว้ย ก็ประมาณนี้เราปล่อยไว้ก่อนก็ได้อย่างเงี้ย นะก็ถ้ามันจะติดลูกมันก็ติดทางนี้แล้วเราก็มาเลือกกิ่งเอา หนึ่งกิ่ง ไว้หนึ่งลูกลูกจะใหญ่นะผลจะใหญ่ นะครับก็จะประมาณนี้สำหรับทริคนี้ เดี๋ยวมาลองมาดูฝั่งนี้ครับ คือผมต้องบอกว่าผมขึ้นสูงก่อนเพราะว่าเราเป็นการทำครั้งแรกเรายังไม่ได้เลือกทรงเนาะ เลือกทรงตัดทรงเพราะว่าเราปล่อยรกตลอดเลยเนี่ยสังเกตก็คือเนี่ยกิ่งมันจะเยอะมาก เนี่ยอย่างเงี้ยกิ่งมันยาวแล้ว ผมก็ เอาไว้ก่อนผมก็จะเอาไว้ก่อน เนี่ยแต่กิ่งไหนที่มันซ้อนกันแบบนี้ครับเนี่ย มันซ้อนกันแบบเนี้ยเราก็ตัดเลย เพื่อให้ต้นมันโล่งครับ กิ่งไหนซึ่งเราดูแล้วว่า มันรก เราก็ตัด มันเกะกะ โอ้ย กรรไกรซื้อมาอันละร้อยกว่าบาทก็ คายละตัดไม่เท่าไหร่น็อตคายละ ซื้อฉุกเฉินตัวนี้ต้องบอกว่าซื้อฉุกเฉิน เราก็ตัด มันก็จะโล่งๆใช่ไหม เนี่ย มันก็จะดูโล่งๆเราก็เลือกเดี๋ยว ต้นมันก็จะส่งพลังงานมาเลี้ยง ประมาณนี้ นี่ก็จะแต่ง แต่งประมาณนี้ ภาพเห็นชัดไหมฮะเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ นี่แหละ แล้วก็อ่ะลองมาทางนี้ครับ ย้อนแสงมั้งกล้องอ่ะต้นสามารถสามารถทางนี้ อ่ะเดี๋ยวดูกิ่งนี้ มีเพลงมาแล้วมีเพลงมาแล้วโอ้ต้องรีบพูดเพลง เนี่ยมันเยอะใช่ไหมเนี่ยเราก็แค่คาดคะเนก่อนตอนเนี้ยเราคาดคะเนก่อนเราก็ตัด ตัดให้แค่ มันพอโล่งๆ เนี่ยมันพอโล่งๆ ประมาณนี้ก่อน ไอ้กิ่งแขนงยิกๆเนี่ยเพื่อรอมันแตกตาออกดอกแล้วก็เราค่อยมาคัดอีกทีนึงถ้าสมมติกิ่งเนี้ย มันแตกตาออกดอกเราก็ปล่อยกิ่งไหนที่มันยังไม่ติดเราก็ตัดออกไปก็จะประมาณนี้ครับสำหรับการตัดแต่งกิ่งทับทิมนะฮะแล้วก็สังเกตโคน ผมบอกก่อนนะอันนี้คือ ของผมเนี่ยผมเห็นทรงจริงๆไอ้กระโดงเนี่ยมันต้องเอาออก แต่ว่ากิ่งผมมันไม่ได้ตัดกิ่งตั้งแต่แรกใช่ไหมครับ มันก็จะ แผ่ออกข้าง เพราะฉะนั้นเราทำโคนให้มันโล่งๆไว้ แล้วเราก็มาเลือกคัดกิ่งเอาหนึ่งกิ่ง ย้ำหนึ่งกิ่งที่แตกมาแบบนี้ เราเลี้ยงความยาวประมาณหนึ่งเมตร จากข้อมูลที่ผมหามาได้ จะถูกหรือผิด หรือยังไงก็เดี๋ยวค่อยตามดูอีกที แล้วก็จะพยายามอัปเดตให้เพื่อนๆนะครับ ดูอีกทีว่าเป็นยังไงว่ามันจะได้ผลไหมนะ อันนี้เรามาทำให้ดูก่อนว่ามันเป็นลักษณะนี้ เพราะว่าข้อมูลของ เจ้าทับทิมในเมืองไทยเนี่ยมันค่อนข้างน้อยมากครับ คือคนไทยรู้จักทับทิมเกือบทุกคนเลยผมบอกเลย รู้จักกันเกือบทุกคนนะ แต่ว่า องค์ความรู้ องค์ประกอบต่างๆที่ นำมาเผยแผ่ให้เพื่อนๆเนี่ยมันยังน้อยอยู่มาก นะ ไม่รู้ว่ามันถูกต้องหรือผิดแค่ไหนแต่ อย่างที่ผมทำเนี่ยผมก็จะมาเก็บข้อมูลไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวได้ผลยังไงจะมาแจ้งอีกทีหนึ่งนะฮะ ก็คลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของไก่บ้านสวนวาสนาดีนะฮะ คลิปนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้เหงื่อตกยังทำไม่เสร็จเลยเดี๋ยวจะเก็บอีกนิดเก็บนิดเก็บหน่อยไปก่อน ยังทำไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าพยายามจะเก็บภาพเก็บข้อมูล เพราะผมจะทำตัวนี้อีกตัวหนึ่งถ้าใครตามผมอยู่นะ ผมว่าทับทิมเป็นผลไม้ที่น่าทำผลขาย เพราะว่ารสชาติมันก็ดี จำนวนลูกขายลูก ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ แล้วแต่ไซส์บางที่ ห้าสิบถึงหกสิบ บาทลูก ไซส์ประมาณ หก ขีดอะนะ หกขีด เจ็ด ขีด ผมเห็นนะ เจ็ดสิบ บาท มันก็เออ ถ้าเรามองอย่างนี้นะ มันก็ น่าราคา น่าทำ เอาง่ายว่าราคามันน่าทำ อ่ะ มองในมุมคนทำเกษตร สี่จุดศูนย์ เราต้องคิดแล้วก็ ปรับทัศนคติแล้วก็ วางแผนในการทำงานคิดให้ไกลเข้าไว้นะครับ ลองดูจะผิดจะถูกยังไงก็ เอามาบอกต่อเพื่อนๆ อันไหนที่ไม่ประสบความสำเร็จ หรืออันไหนที่มีปัญหา ผมก็จะพยายามเก็บข้อมูลแล้วก็เอามาบอกเพื่อนๆว่าถ้าทำแบบนี้นะ มันไม่ได้ผลมันไม่ได้เรื่องนะ ก็ลองดูแต่ในทางเนี้ย ปกติเวลาผมทำคลิปผมจะบอกก่อนว่าเช่นหม่อนหรือว่าอะไรเงี้ย ผมทำปุ๊บผมก็จะรอเก็บผลงานว่ามันออกจริง มันเห็นจริง มันมันมีลูกจริงๆตามที่บอกจริงๆ แล้วก็ทำเป็นคลิปเดียวแล้วรวมให้เพื่อนๆดูใช่ไหมแต่คลิปเนี้ยที่ทำแบบนี้เพราะว่าอะไร เพราะว่าหนึ่งเลย ทับทิมต้นที่ผม ตัดแต่งกิ่งอยู่เนี่ยครับ มันดกมาก มันดกคือ ตอนมันติดลูกอะมันติดทุกข้อตากิ่งเลยผมบอกเลยแบบแต่ลูกมันไม่ใหญ่ไง เพราะเราไม่ได้ตัดแต่งกิ่งไงนะฮะ คือดกจริงจนแบบแล้วก็มันแรงมันมาเกาะมาอะไรเงี้ย ดกไม่รู้จะดกยังไงอะบอกก่อนแล้วทีนี้ ผมก็เลยมั่นใจว่าไอ้สิ่งที่ผมทำณตอนนี้เนี่ยยังไงมันก็ติดลูก แต่จะทำให้มันลูกใหญ่ได้ไหมไม่แน่ใจลูกนี้เคยต้นเนี้ย เคยทำน้ำหนักสูงสุดได้ประมาณสี่ขีดก็คือประมาณนี้ใช่ไหมตากล้อง เคยกินไหม อ่าตากล้องไม่เคยกินแต่แม่คุยกับแม่แม่บอกว่ารุ่นแรกล็อตแรกที่เอามาปลูกลูกใหญ่มากลูกประมาณนี้ถามว่าใหญ่ไหมก็ประมาณสี่ถึงห้าลูกโลน่าจะไซส์นี้ นะครับ สี่โลสี่ขีด สามขีดสี่ขีดเอาให้อยู่ประมาณนี้แหละ น่าจะประมาณนี้ นะน่าจะประมาณนี้แล้วก็ อ่ามันติดลูกตลอดอันนี้มันเพิ่งหมดผลแล้วก็ลูกมันเพิ่งทิ้งลูกทิ้งทิ้งลูกไป นะลูกก็มีติดดำๆเลยผมก็เลยกล้าว่า ทำคลิปลงเลยว่าเพราะยังไงมันติดแน่นอนแต่ว่าเดี๋ยวพอตัดแต่งกิ่งปุ๊บเนี่ยลูกมันจะใหญ่ไหมก็ เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งยังไงติดแน่นอนการันตีเลยใครทำแบบนี้ผมก็ว่ามันติดแน่นอน แต่มันจะใหญ่หรือเปล่าเพราะผมข้องใจว่าจากที่ว่ามันติดล็อตแรกมาลูกใหญ่แล้วต่อมาลูกมันเล็กลูกมันไม่ใหญ่แต่ไส้อะแดงนะเมล็ดเนื้อแดง นะเนื้อเม็ดก็ เม็ดไม่เล็กมาก มาไม่ใช่ พันธุ์เมล็ดนุ่มแต่ว่ามันแดงแล้วหวานจัดหวานมากนะครับก็เลยมาทำไว้ อ่ะ ก็จะประมาณนี้พูดยาวไปเลยตอนแรกว่าจะจบคลิปโอเคคลิปนี้ถ้าใครชื่อถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะไปไปพูดไปพูดมามันจะเน่อแล้วตอนนี้จะเข้าภาษาบ้านผมแล้วปกติแถวบ้านผมเขาบอกว่าผมเน่อผมก็ว่าผมไม่เน่อแล้วผมคนนครสวรรค์ผมไม่เน่อ เราเจอกัน สวัสดีครับ อันนี้เป็นลูกของ ทับทิมที่เอามาปลูกนะครับเนี่ย ลูกที่มันหลงเหลืออยู่จากฤดูฝน ต้นนี้ก็ยังไม่ได้ตัดแต่งกิ่งเหมือนเดิม ดู ต้นกอ โอ้โห สะไม่มีเวลาอีกแล้วแต่ทำต้นแบบไว้ให้เขาแล้วดูละหนึ่งต้น